ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนตอนเช้าค่ะ สวัสดีทุกคนเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ อ่า แม่ลูกอ่อนก็ไปส่งลูกมาแล้ว มีหยังหลายเนาะค่ะ อยากมานั่งเว้ากันคุยกันนำพี่นำน้องบ่ได้เฮ็ดคลิปนั่งคุยกันจั่งซี้โดนแล้วจ้า ก็ ก่อนอื่นเลยนะจ้าก็สิขอขอบขอขอบคุณทุกคนที่เขามากด Subscribe นะคะ มากดติดตามช่อง บ้าน สองเอ เนาะ ก็ ดีใจนะจ้ะแล้วก็สิเฮ็ดคลิปต่อไปเรื่อยๆเด้อ อ่าคอยติดตามหน้าฮ้อนนี่สิมีคลิปลงหลายลงกระหน่ำ Summer Sale <laughs> สิคอยทยอยลงคลิปมาเรื่อยๆนะจ๊ะ อ่ามื้อนี้ก็ จะมาเว้าเรื่องว่า อ่าช่องบ้าน สองเอ นี่เป็นไปเป็นมาจั่งใดเนาะจ้ะ เป็นหยังคือ ตั้งชื่อว่าบ้าน สองเอ เนาะจ้ะกะ บ้านกับบ้านเฮานี่แหละ สองเอ ก็มาจากตัวย่อของลูกชายก็คือออโนแล้วก็ลูกสาว ไอล่านะจ๊ะ อ่าช่องของเฮาก็เป็นช่อง เอ่อเกี่ยวกับวิถีชีวิตของคนที่เอ่อครอบครัวคนไทยที่อยู่สวีเดนนะจ๊ะมาอยู่สวีเดน เอ่อสิบกว่าปีแล้ว ก็ อยากถ่ายทอดให้คนทั้งบ้านเฮารู้คนทั้งที่อยู่สวีเดนนำนี่ล่ะจ้ะว่าเฮาเฮ็ดอิหยังกันแหน่ว่า เอ่อ อยู่สวีเดนบ้านเพิ่นเป็นจั่งใดเฮ็ดอิหยังจั่งใดจั่งซี้เนาะจ้ะเลี้ยงลูก มันแตกต่าง กันจั่งใดเนาะ อันแล้วก็ เป็นหยังคือมาเฮ็ด YouTube เนาะจ้ะเป็นหยังคือมาเฮ็ดช่อง YouTube อ่า แต่กี้คือบ่เฮ็ดน่ะเนาะ หนึ่งเลยนี่ก็ตอนแรกก็เฮ็ด เฮ็ดเล่นๆนะจ้ะเว้าง่ายๆเลยก็คือว่าเฮ็ดเล่นๆเฮาถ่ายเก็บไว้ ถ้าให้ลูกเบิ่งตอนโตว่าพ่อกับแม่พาเฮ็ดหยังแหน่พาไปเที่ยวไสแหน่จั่งซี้เนาะจ้ะเก็บไว้ให้เขาเบิ่ง บัดทีนี้ เราก็เห็นว่า เออก็มีคนเข้ามาเบิ่งมากดเข้ามาติดตามเราเรื่อยๆหลายขึ้นหลายขึ้นอยู่เราก็เลยอยากพัฒนาเจ้าของเนาะจ้ะอยากเฮ็ดคลิปให้มันดีขึ้นกว่าเก่า ก็เลยเรียนรู้ศึกษาอยู่ใน YouTube นี่ล่ะจ้ะ อ่าคลิปของอ่าพี่น้องคนอื่นเพิ่นก็เอามาลงมาสอนเนาะเราก็ไปเข้าไปเบิ่ง หรือว่าแม้กระทั่งเราเข้าไปเบิ่งคลิปของคนอื่นตัวอย่าง โอ้ยเราอยากได้จั่งซี้เราเราอยากเฮ็ดจั่งซี้คือเพิ่น เฮ็ดจั่งใดเพิ่นเฮ็ดจั่งใดเราก็ไปศึกษามาจั่งซี้เนาะจ้ะ บ้านกะ พอ พอรู้ว่าเออก็มีคนเข้ามาเบิ่งหลายอยู่คนน่ะติดตามเข้ามาเล่นกับเขา ก็เข้ามาเรื่อยๆเนาะจ้ะก็เลย เฮ็ดจริงจังซะแล้วบาด <laughs> จ้ามื้อนี้ก็สิมานั่งเว้ากันแล้วก็สิแต่งหน้าให้เบิ่งไปนำเด้อเนี่ยจ้า ว่าสิเข้าไปในเมืองไปหาซื้อของจักหน่อย ถ้าลูกชายเลิกโรงเรียนก่อนไปรับเพิ่นแล้วก็สิเลยเข้าไปในเมือง ก็เลยโอ๊ยมาตั้งคลิปคุยกันกันนะเฮาสิถ่ายเฮาก็สิแต่งหน้าไปนำ แต่งหน้าก็บ่มีอิหยังหลายเด้อจ้ะ <laughs> บ่ค่อยได้แต่งร้อยวันพันปีก็บ่แต่งหน้าจักเที่ย เพราะว่าอยู่แต่บ้านไปซื้อของก็ ร้านค้าใกล้ๆบ่แต่งหน้าไปส่งลงลูกไปโรงเรียนก็บ่แต่งสังเกตว่าคลิป น้อยน้อยน้อยเด้อที่สิที่สิแต่งหน้าลงคลิปนี่จ้ะ ถ่ายคลิปใดก็คือว่าหน้าสดหน้าสดจั่งซี้เลยจ้ะ อืม ก็สิแต่งให้เบิ่งจักนิดจักหน่อยก็แล้วเราก็คุยกันไปนำเนาะ <laughs> บ่มีหยังหลายมีแป้งตลับ อันนี้มันบ่มันหมดลูกชายมาจก <laughs> แป้งตลับ อันรองพื้นจักหน่อย อันนี้ทาตา เขียนคิ้วสิบเก้าบาทเซเว่นเมืองไทย ลิปสติก แค่นี้จ้า <laughs> เอากะทาครีมทาหยังเรียบร้อยแล้วนะจ้าเอากะ ปาดเลยลวดลาดไปเลย ลงไปเลย แบบนี้จ้า อืม อันแต่งไปสิเว้าเรื่องตลกสู่ฟัง พอเฮ็ดช่องอัน ยูทูบ นี่เนาะจ้าเราก็ บอกทางบ้านเรา ทางอยู่เมืองไทยเนาะจ้าว่า ให้ พี่น้อง กดติดตามให้แหน่เด้ออิหยังจั่งซี้เนาะจ้า ให้อั่นพี่น้องกดติดตามให้แหน่ เพิ่นก็ถามว่า กดติดตามได้เสียเงินบ่นี่เสียจักบาทเพิ่นว่า <laughs> เฮาก็หัวขวัญว่าบ่ได้เสียเงินเพิ่นก็เฮ็ดบ่เป็นดอกเนาะจ้าทางบ้านเรา เพิ่นเข้าไปเบิ่งอยู่แต่ว่าเพิ่นนั่นเฮ็ดบ่เป็นเพราะว่า พอกดเข้าไปเบิ่งคือจั่งหนูเอาลงคลิปจั่งซี้แล้วหนูแชร์มา Facebook กดเข้าไปเบิ่งมันก็สิขึ้นว่าให้ล็อกอิน ห่าลางคนก็บ่กล้าเฮ็ดหยังต่อไปฟ้าวกดออก ยอดวิวเราก็บ่ขึ้นจ้อย บัดทีนี้อั่น พอเข้าไปทางใน YouTube สิกดเข้าไปเบิ่งสิกดไลก์เราบ่ได้ล็อกอินมันก็กดไลก์บ่ได้เพิ่นก็ย้านเฮ็ดผิดเฮ็ดถูกเพิ่นก็บ่เฮ็ดจั่งซี้เนาะ เพิ่นเทิงเพิ่นย้านเสียเงินเพิ่นว่า <laughs> แต่นายหลาย แต่ให้ลูกให้หลานเฮ็ดให้เอาเนาะ แต่ว่าก็อยากเห็นคลิปหลานอีหยังซี้เนาะ อัน ผู้ถามก็ถามถามถามดีคักถาม เห็นหน้าเฮายามใด อันจะได้จักบาทละเฮ็ดเงิน YouTube นี่ พาเด็กเป็นตาได้อันใกล้สิได้เงินละไปจั่งซั้นจั่งซี้เนาะจ้ะมาถามเฮาเฮาก็โอ๊ยบ่จ้าซั้นดอก หนทางยังอีกยาวไกลจ้า เอาประมาณนี้เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยโอ้ยชนโต๊ะเคลียร์เคลียร์เกลี่ยเกลี่ยกันไปจั่งซี้เนาะ อืม ก่อนสิได้เงินเขาน่ะ มันต้องมีหนึ่งพันเอ้ยหนึ่งพัน subscribe หนึ่งพันคนที่ต้องติดตามเฮาแล้วก็เอ่อสี่พันชั่วโมงสำหรับคนเขามาเบิ่งเฮาสี่พันชั่วโมงเฮาจั่งสิได้เอ่อผ่านกฎเขาจั่งสิได้เอ่อเขาจั่งสิติดต่อเฮามาว่าเอ่อสิว่าเรื่องเกี่ยวกับการเงินเนาะจ้ะ แล้วก็อย่าไปคาดหวังว่าสิได้หลายมันบ่ได้หลายขนาดนั้นเด้อจ้ะ โฆษณาก็สิเข้าเฮามา แต่ว่าตอนนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด มันจะเป็นกฎใหม่ของ YouTube ออกมาใหม่อีกแล้วจ้ะ ก็คือว่า เอ่อ แม่นเจ้าสิถึงเกณฑ์หรือบ่ถึงเกณฑ์ แต่ว่าโฆษณาก็สิเข้าคือเก่า แต่เฮาบ่ได้เงินเด้อ เฮาบ่ได้เงิน โฆษณาเข้าเฮาซื่อๆแต่ว่าบ่ได้เงิน อันนี้ใส่คอนซีลเลอร์จักหน่อย เพราะว่า หมีแพนด้าจ้ะ บ้าน นั่นล่ะจ้ะ มันก็สิเฮ็ดให้คนน่ะแฮ่งเบิ่งเฮาน้อยลง เพราะว่าหยัง คนน่ะรำคาญโฆษณาอยู่แล้ว คนบ่อยากเบิ่งโฆษณากดข้ามอยู่แล้ว แล้วแฮ่งเฮาเป็นช่องน้อยๆคนห่าลางเที่ยคนขาจร กดเข้ามาเบิ่งผัดโฆษณาขึ้นมาจ้อยจั่งซี้มันมีโอกาสที่เขาสิกดถิ้มน่ะ หลายเลย ซั่วเราสิได้ ซั่วเราสิได้ยอดเดะบัดทีนี้ กะจั่งใดกะ สู้สู้จักสิว่าจั่งใด อันหนูบ่ค่อยมักปัดแก้มเด้อจ้ะ หนูสิเอา เอ่อ อันนี้มาแต้มๆเอา เป็นมัน มันคือจั่งลิป แต่ว่า เออ มันก็เป็นลิป <laughs> มันก็เป็นลิป แต่ว่ามันเอามาทาแก้มได้ค่ะ อืม ทาจักหน่อย นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย นี่เนาะจ้าประมาณนี้อืม อืม นั่นล่ะ มันบ่แม่นว่าสิได้เงินง่ายๆเนาะ อันผู้เพิ่นผู้เพิ่นดังแล้ว ผู้เพิ่น ลงคลิปเดียวน่ะก็ผ่านเลยจั่งซี้เพิ่นก็โชคดีเพิ่นก็อันนี้เนาะจ้ะ แต่เรานี่โอ้ยบ่รู้จักผู้ใดเดะบ่อันนี้ เอาสีอ่อนๆก่อนเนาะนี้ เกิดมาบ่เคยคิดเคยฝันว่าสิได้มาแต่งหน้าออก ยูทูบ เดะนี่แหม มันเป็นจั่งใดพี่น้อง มันสิเป็นลิเกบ่นี่ <laughs> อัน เราต้องเบิ่ง กระจกอันนี้ เออ เพราะว่าหยัง เบิ่งในโทรศัพท์มันบ่เห็น อืม มักสีประมาณจั่งซี้ล่ะจ้ะ สีจั่งซี้ อ่อนอ่อนชมพูอ่อนอ่อนอ่านกะไป อาจสิมีแบบว่าวิ้งวิ้งนิดหน่อย แต่ก็ไม่ไม่เยอะ เอานี้เอาใส่ตรงกลางๆตา แต่งแต่งแบบประมาณนี้ล่ะจ้ะบ่ค่อยได้มีโอกาสได้แต่งหน้าแต่งตาคือเพิ่นดอกแม่ลูกอ่อนสิแต่งไว้เฮ็ดหยัง ทาหลายไปหอมลูกลูกก็เกิดตุ่มยากอีก น้ำหอมเนี่ย บ่ต้องเว้าถึงเลยน้ำหอมน่ะหลายคักมีหลายคักแต่ว่าบ่เคยได้ใช้นำเขาจักเที่ย เป็นแนวใด <laughs> มันเป็นคือตูดลิงไหม <laughs> เอาสีเข้มใส่ตรงขอบๆจักหน่อย บ่แม่นชะบ่แม่น สร้างเสริมสวยเด้อจ้ะ เสริม เอ่อ คือว่าคิดเฮ็ดเองคิด มักสีใดเราใส่สีนั้นเข้าไปโลด อืม อืม ประมาณนี้แหละเนาะ โอเค เสร็จแล้วข่อยก็ สิกรีดตาพุ่นเด้อมื้อนี้น่ะกรีดตาจักหน่อยเนาะ บ่แม่นหยังดอกตาตูบ <laughs> คันบ่กรีดตาตูบ เดี๋ยวนี้ลูกชายลูก เดี๋ยวนี้ลูกสาวก็กำลัง กำลังสิติด แม่ไปไสมาไสบ่ได้ยาก เว้าบ่ได้เด้อตอนนี้น่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย คือบ่น้อมันคือบ่น้อนี่มันใหญ่ไปเรื่อยเด้เนี่ย <laughs> เห็นบ่ ให้กรีดให้ใหญ่ไปเรื่อย ลูกสาวกำลังเป็นตาซังกำลังรู้เรื่อง วาย <laughs> คือไปจังซั่น ข้างนี้บ่ออกมาแต่ว่าข้างนี้ออกมา เป็นใดเห็นบ่น้อ อืม จั่งซี้ล่ะเดี๋ยวสิเขียนหัวตาข้างนี้อีกจักหน่อย เฮ็ด ยูทูบ ก็ดีอีกอย่างหนึ่งจ้ะ มันมีพลัง มันรู้สึกว่า มีความหวัง ในแต่ละมื้อเราจะเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง วิถีคนยูทูบเบอร์ก็ อั่น สิเฮ็ดอิหยังติงคิงหยังก็สิเป็นคอนเทนต์หมดก็สิต้องถ่ายก็ต้องสิตั้งกล้องก็ต้องสิอันนี้หมด จนว่าลูกชินละจับโทรศัพท์ขึ้นยามใดลูกก็สิมีแต่ว่า คลิปคลิปคลิป <laughs> ลูกชายข้อย เป็นจั่งใดจ้า ส่ำนี้ล่ะเนาะ นั่นอืมคิ้ว เซเว่นสิบเก้าบาท ที่เมืองไทยตั้งแต่โดนแล้ว โควิด ปกติก็ไปเมืองไทยปีละเทื่อ แต่ว่าโควิดบ่ได้ไปสิสองปีแล้วจ้า ยายก็โทรคุยกันซุมื้อ ยามใดสูสิมายามใดสูสิมา ผู้เฒ่าเนาะเลาก็บ่รู้ บ้านเราคือซื่อซื่ออยู่ คือบ่มีผู้เป็นหยัง สูคือมาบ้านบ่ได้เพิ่นว่าเดะ เราก็จักสิว่าจั่งใด เราก็ว่า เราก็ว่าสู้ได้อยู่ได้กินหยังเขาขังสู้ไว้จั่งซั้น ผู้เฒ่าเนาะเราบ่รู้แหม แนวกินน่ะมันบ่อึดบ่อยากดอก แต่มันไปไสบ่ได้ มันไปหากันบ่ได้ จั่งเป็นแม่ลูกอ่อนจั่งซี้น่ะ เฮาสิพาลูกไปหาอั่นแม่เล่นนำแม่ลูกอ่อนนำกันจั่งซี้น่ะก็บ่ได้เดะจ้ะก็ย้านโควิด เทิงเฮาย้านติด มันบ่แม่นว่าย้านเขามาติดเฮามันทั้งหมดเลยทั้งเฮาย้านไปติดเพิ่น ลูกก็ยังไปโรงเรียนอยู่คือเก่าเนาะจ้ะมันก็ นี่ เดี๋ยวสิเสริมดังจักหน่อย เสริมดังจักหน่อย เสริมดังจักหน่อย อืม เอาเบิ่ง ลูกชายมันจกเล่นเด้นี่มันบ่ได้หมดเด้เนี่ย ทาแป้งจักหน่อยบ่มักบ่ค่อยมักทาแป้งปานใดโอ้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 ต่ำจั่งซี้จ้ะเฮ้ยลูกสาวลูกสาวมาแอบเบิ่งมามานี่ นี่แต่งจั่งซี้ล่ะเนาะ
ตัวไฟทำนั้น
เอางี้ ทาคอจักหน่อย เดี๋ยวหน้ากับคอบ่ส่ำกันหน้าลอย อืม เอา เอาทาลิป ชอบสีชมพู เอาที่ทาหน่อยๆก่อน อืม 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 แล้วเหรอเด้นี่ โอเค เป็นแนวใด โอเคบ่จ้ะ อืม ส่ำนี้แหล้วแต่งหน้าสิเอาอิหยังหลายแท้เนาะ คัน สามีบ่อยู่บ้านก็มาสิได้แต่งหน้าบ่อุ้มลูกไว้ท่านี่บ่ได้แต่งหน้าเดะนี่ อืมสิไปในเมืองไปซื้อของหาซื้อเสื้อผ้าให้ลูกชายลูกสาวซั่นตั่ว อากาศอั่นก็บ่ดีดอกจ้าครึ้มๆฝนคือจั่งสิตกนี่ล่ะมื้อนี้ สิเฮ็ดหยังก็บ่ได้เฮ็ด กะนี่แหละจ้ามื้อนี้กะมาเม้ามอยกัน ยามมื้อเช้าจักหน่อยนะจ้า บ่ได้เฮ็ดคลิปเอ่อนั่งเว้ากันคุยกันจั่งซี้โดนแล้ว ทันว่างๆก็สิมานั่งกินข้าว มานั่งกินข้าวคุยกันไปเนาะจ้ามื้อนี้ ว่าสิไปในเมืองก็ได้มาแต่งหน้าสู่กันเบิ่งเนาะจ้า กะ จั่งใดกะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อจ้าอัน เว้าเรื่องกดติดตามเนาะจ้าก็สิบอกถ้ามันขึ้นตัวหนังสือว่าสีแดงกดติดตามน่ะแสดงว่าเจ้ายังบ่ทันกดเด้อจ้าให้กดเข้าไปอีกกดเที่ยเดียวกดเที่ยเดียวอย่าไปกดอีกกดอีกมันก็คือว่า เอ่อเซากดติดตามเนี่ยนั่นจ้า บางมันมีแล้วมีแล้วหลายคนที่เป็นแบบนี้จ้า ได้บอกได้บอกเหตุให้เฮ็ดใหม่ นั่นล่ะจ้าก็ขอบคุณทุกคนที่เขามารับชมนะจ้าในช่องบ้านสองเอของเฮานะจ้าแล้วก็ เอ่อบ่ว่าสิเป็นคนใหม่หรือคนเก่า แล้วก็ขอบคุณทุกยอดซับขอบคุณอีหลีเลยจ้าขอบคุณอย่างจริงจัง ว่าเป็นดีใจมีกำลังใจขึ้นมาหลาย ที่ อ่าสิเฮ็ดคลิปต่อไปเรื่อยๆเด้อจ้าจั่งใดก็ฝากฝากช่องน้อยๆนี้ไว้ในเด้อจ้าสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีจ้า